มา ระหว่างทางก็แวะไปโซนคาเฟ่ก่อน คือไปให้อาหารช้างก่อน ก็จะมีช้างวัยรุ่นอยู่ตรง ที่คาเฟ่สำหรับการป้อนอาหาร หลังจากที่ป้อนอาหารปุ๊บก็ขับรถลงมาอีกนิดนึง มาโซนช้างแม่ลูกอ่อนก็ช้างเด็ก ซึ่งระยะระยะระยะทางห่างกันระหว่างช้างโตข้างบนกับตรงนี้ก็จะห้ากิโลค่ะ แต่ว่ามันก็มันก็จะผ่านกันพอดี ถ้าเราไปเราก็สามารถแวะได้อยู่แล้ว ในจังหวะที่อ้อมมาเนี่ย อ้อมก็เจอกับคุณหมอประจำของฟาร์มพอดี แล้วก็กับพี่ขุย ซึ่งลงมาซึ่งแยกลงมาจากฟาร์มข้างบน กับคุณพัดก็ ลงมาพอดี แล้วก็เผอิญว่าคุณพัดเขาขอแยกตัวไปส่งอาจารย์หมอก่อน เสร็จแล้วก็เข้าไปก็พูดคุยค่ะ แล้วก็ไปเห็นนั่นเลยค่ะ ซุปตาของเรา น้องกันยา กันยาก็เดินเข้ามาทักทาย เพราะเขาได้ยินเสียงพ่อเนาะ พอเขาได้ยินเสียงพี่คุยเขาก็เดินมาหา แล้วเขาก็เป็นเด็กที่แบบน่ารักมาก ค่อนข้างที่เป็นเด็กเนิร์ด ทำอะไรเนิบๆอะค่ะ ไม่ไม่ไม่เร็ว ไม่ ไม่ปูดปาดอะไรเงี้ย เนิบๆ แล้วก็ ทำตาม เดินตามพ่อคุยตลอดเวลา พ่อคุยบอกมา มาอาบน้ำ ได้เวลาอาบน้ำ เขาก็เดินไปอ่ะขึ้นอ่ะลงอ่าง เขาก็ลงอ่าง เขาก็เล่นน้ำอยู่พักหนึ่ง ก็ออกมา ออกมาปุ๊บเขาก็ออกมาเสร็จปุ๊บ เขาก็ไปกินนมแม่ เข้าเต้าแม่เลย เพิ่งแม่วันนี้ก็ ในระหว่างที่อ้อมให้กล้วยอยู่ ก็นี่แหละค่ะ ก็ เขาก็เข้ามากินนม พอกินนมเสร็จสักพักหนึ่ง พวกเราก็พากันย้ายขึ้นไปให้เด็กๆ ได้วิ่ง วิ่งเล่นด้วยกันแบบออกกำลังกาย เดินขึ้น ขึ้นเขาไปเล่นตรงโซนข้างบนนิดนึงอะค่ะ ในโซนข้างบนเนี่ยก็จะมีเอ่อแม่บือลากับน้องเมธา แม่บือลาค่อนข้างที่จะห่วงลูกมากพอสมควร ดุเลยละค่ะ เวลาเมธาวิ่งมาหาพวกอ้อมมาหาพวกพี่ๆเนี่ย เขาก็จะไม่ยอม เขาก็จะคำรามเรียกลูกกลับเข้าเต้า อือฮึ เมธาก็จะจ่อยๆๆวิ่งกลับไปอยู่กับคุณแม่เขา หลังจากนั้นเนี่ยพวกเราก็ปล่อยให้เนี่ยค่ะ สองแสบ entertain ทารินเปรี้ยวมาก เล่น เล่นไม่หยุด เล่นจริงๆ แล้วก็แข็งแรงพอสมควร เป็นเด็กที่เอ่อ alert ตลอดเวลา ส่วนกันยา กันยาก็น่ารักค่ะ ก็ติดโคน ก็เข้ามาเล่นกับอ้อม เข้ามา มาจุ๊บมาหอมมาดันมาจะเออมา มาดันมาข้างหลังจะมานอนตักอะไรอย่างนี้ก็ตามภาษาเขาอะค่ะ ที่นี่อบอุ่นค่ะ แล้วจะบอกแม่มาว่าสบายใจได้เลยกันยาน่ารักมาก อ้วนท้วนสมบูรณ์นะคะ เอาไว้